มีใครเคยกินนมควายไทยไหมคะ ตอนนี้นะคะตุ้มอยู่ที่ปราจีนบุรีค่ะ สอนสิริฟาร์มที่นี่เป็นฟาร์มควายไทยค่ะ ตั้งแต่เลี้ยงนะคะ จนถึงการรีดนมแล้วก็แปรรูปเป็น product ค่ะ และแอบใบ้ให้นิดนึงนะคะ ที่นี่เรามีพ่อพันธุ์ที่มูลค่า 70 ล้านเลยค่ะ เดี๋ยวเราตามไปหาพี่โทนี่เจ้าของฟาร์มกันค่ะ
นมควายก็ชื่ออาจจะดูแย่นะครับ แต่ว่ามีโปรตีน แคลเซียม ให้พลังงานมากกว่าทั้งนมวัวแล้วก็นมแพะครับ
อ๋อ
มากกว่าทุกนมครับ ของวัวเนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละ 20 กว่าบาทครับ
อืม
แต่ว่านมควายไทยของเราเราขายอยู่ที่กิโลละ 300 บาทครับ
โอ้ my god ทำไงอ่ะไม่ยากอ่ะ เส้นเล็กมาก เจอแล้วนะคะพี่โทนี่เจ้าของฟาร์มค่ะเดี๋ยวแอบถามก่อนว่าอะไรทำให้พี่โทนี่รู้สึกว่าต้องมาเลี้ยงควายไทย
ครับผม เริ่มต้นจากการที่เราชอบในการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่แล้ว เพราะว่าเราโตมากับ
อ๋อ
สิ่งเหล่านี้ผมเลี้ยงวัวเนี่ย พอผมมีวัวสีแดง
อืม
เวลาผมอยากขาย พ่อค้าก็จะบอกว่าผมอยากได้สีขาวอ่ะ ผมอยากได้สีดำอ่ะ มีไหม
อ๋อ
พอเราเห็นแล้วว่ามันยุ่งยากแล้วก็เราเลี้ยงไปเนี่ย เหมือนมันจะไม่ค่อยได้กำไรละ เราก็เลยทำการผ่าตัดฟาร์มครับ
อ๋อ
ผ่าตัดเหมือนคนนะครับ ผ่าตัดเพื่อที่ให้มันดีขึ้น เราก็ไปดูมาแล้วว่านอกจากวัวแล้วเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่มันเลี้ยงง่ายๆ
อืม
แล้ว
อืม
ดูแลง่ายๆเนี่ยเราก็มาเจอควายครับ พอควายเราคิดว่ามันก็เหมือนกันหมดอะพอเราไปดูจริงๆมันไม่ใช่นี่
อ๋อ
ควายมันก็มีพันธุกรรมมีสายเลือดมีอะไรเหมือนกัน เราก็คัดอีกตัวไหนให้ลูกไม่ดีตัวไหนไม่สวยเราก็คัดออกแล้วก็เอาตัวดีๆเข้ามาครับ
ค่ะ
เน้นพันธุกรรมเน้นสายเลือด
อ๋อ
ลักษณะที่ดีครับ ก็คือกว่าที่ฟาร์มเราจะมีควายพันธุกรรมที่ดีแบบนี้
อืม
เราก็สามารถผลิตไม่ว่าจะเป็นขายพันธุกรรม ขายเนื้อขายที่เป็นตัวขาย product หรือการพัฒนาก็คือ
อืมขาย product อืม
เรามีการผ่าตัดหลายรอบจนกว่ามันจะได้ดีที่สุดนะครับ
ถามหน่อยค่ะว่าฟาร์มใหญ่ขนาดเนี้ยพี่โทนี่เปิดมาเท่าไหร่แล้วคะใช้เวลาเท่าไหร่
ระยะเวลาที่ฟาร์มเปิดมาก็จะอยู่ที่ 9 ปีถึง 10 ปีแล้วครับ
แล้วที่เนี่ยใหญ่ขนาดไหนคะมีพื้นที่กี่ไร่ในการเลี้ยงควายไทย
พื้นที่ในฟาร์มของเราอยู่ที่ 70 ไร่ครับ
กี่โรงเรือนคะ
มีทั้งหมด 10 โรงเรือนครับ โรงเรือนละ 40 แม่ครับ
เอาเป็นว่า400ตัวเลยทั้งหมดนี่มีทั้งลูกควายแม่ควายพ่อควาย
ใช่ครับ
เบ็ดเสร็จ400ตัวโอ้โหจากการขายเชื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของควาย
ครับผม ครับผม
กลายมาเป็นนมแบบนี้ได้ยังไงคะ
อย่างนมควายใช่ไหมครับก็ตอนแรกเราก็ยังมองไม่เห็นเลยครับว่า
อืม
น้ำนมควายเนี่ยมันกินได้นะรสชาติมันดีหรือว่ายังไงครับเพราะเราจะเรียกว่ามันเป็นความบังเอิญ
โอ้โห
มันเริ่มจากการที่วันนั้นนะครับเช้าวันนั้นมันมีลูกควายตัวหนึ่งเนี่ยตายเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดมาแล้วไม่แข็งแรงใช่ไหมครับแล้วเราก็กลัวว่าแม่เขาเนี่ยเดี๋ยวน้ำนมจะคัดจะเป็นเต้านมอักเสบ
อ๋อ
เราก็ไปทำการรีดครับแล้วคราวนี้คุณพ่อก็บอกผมว่าเอาลองไปศึกษาพาสเจอร์ไรซ์ดูซิว่ามันเป็นยังไงเราก็เอาลองเอามาพาสเจอร์ไรซ์ลงมาต้มดูอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
พอได้มาเสร็จปุ๊บตอนแรกเราก็ลองกินกันเองก่อนว่ามันเป็นยังไงบ้างรสชาติโอเคไหม
อืม อืม
พอหลังจากนั้นลูกค้ามาดูควายใครมาเราก็ลองให้ชิมลองให้ชิมเราก็เริ่มทำการตลาดว่ามัน work นะแล้วก็ได้ทางมหาลัยเกษตรศาสตร์ครับ
อ่า
เข้ามาช่วย
อย่างที่บอกนะคะว่าที่นี่เนี่ยเขามีควายไทยที่เป็นพ่อพันธุ์70 ล้าน
ครับผม
ได้ข่าวว่าชื่ออะไรนะคะ
ชื่อแก้วฟ้าครับ
เดี๋ยววันนี้เราตามไปดูกันค่ะว่าพ่อแก้วฟ้าเนี่ยที่มูลค่า70 ล้านเนี่ยหน้าตาเขาเป็นยังไงและหลังจากนั้นเนี่ยเราไปรีดนมควายกันด้วยค่ะ มาแล้วตัวใหญ่มาก
ให้ข้างบนเลยครับ
อันนี้เป็นพ่อพันธุ์
ใช่ครับพ่อพันธุ์หลักครับชื่อแก้วฟ้าครับ
มูลค่าทางพันธุกรรมเห็นบอกว่ามันแพงมากเลยเหรอคะ
ครับผมมูลค่าทางพันธุกรรมหมายความว่าเราวัดจากปริมาณน้ำเชื้อของเขาที่เราได้มีการจำหน่ายออกไปครับแล้วก็ลูกๆของเขาที่เราได้มีการจำหน่ายแล้วก็ลูกของเขาที่มีการซื้อขายกันอยู่ในตลาดครับก็รวมๆกันอยู่ที่60-70
อ๋อ
ล้านครับ
ว้าวตอนนี้น้องเขาอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ปีนี้อะครับอายุ13ปีครับ
13 ขวบแล้วเหรอโอ
ใช่ค้รับ
แล้วเขาก็ยังเป็นพ่อพันธุ์ได้อีกต่อไปเรื่อยๆไหม
ก็เป็นได้ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะไม่มีแรง
เห็นพ่อพันธุ์แบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูโรงประกวดกันค่ะว่าลูกๆของเขาเนี่ยจะเป็นแบบไหน
อันนี้จะเป็นโรงเรือนอนุบาลนะครับแม่กับลูกนะครับที่เพิ่งคลอดใหม่แล้วก็จะเป็นตัวที่อยู่ในเกรดควายงามควายประกวดก็จะอยู่โซนนี้ด้วยครับ
อ๋อ ตุ้มอยากเห็นว่าควายประกวดอ่ะต้องมีลักษณะแบบไหนมันถึงแบบได้ราคาถึง70
ครับผม
ล้านอ่ะ
มันก็จะเปรียบเทียบเหมือนวัวควายดาราเหมือนกันครับว่ามันไม่ได้ออกมาจะสวยเหมือนกันทุกปีบางครั้งพ่อแม่เดียวกันออกลูกกันมาหน้าตาลูกยังไม่เหมือนกันเลย
อ๋อ อ๋อ
มันจะเป็นแล้วแต่ปีครับบางปีตัวนี้ก็อาจจะได้เป็นดาราหรือว่าปีหน้าตัวน้องก็อาจจะได้เป็นดาราอีก
อืม ตัวนี้
ครับ
น้องชื่อดวงเต็มตัวเมีย
ดวงใช่ครับ
อะไรบ้างคะที่ลักษณะดี
ก็ลักษณะของเขาก็จะเป็นควายดำนะครับอัตลักษณ์ของควายไทยก็จะมีตาแต้มแก้มจ้ำแล้วก็จะมีอ่องคอก็คือ สร้อยคอสีขาวตรงคอครับ
อ่
แล้วก็จะมีถุงเท้าครับใส่ถุงเท้าขาว
อ่า
ตัวแบบนี้ก็ถือว่าหาได้ไม่ยากครับ แต่ก็จะหาครบๆเนี่ยก็ถือว่ายากเหมือนกันครับ ที่จะตัวใหญ่ตัวสูงตัวสวย
อ๋ออันนี้น้องสูงเท่าไหร่
ตัวนี้สูงเกือบ160แล้วครับ
ก็สูงเท่าตุ้มเนี่ยแหละตุ้มเตี้ยหรือควายสูงนะ ควายตัวหนึ่งอยู่ได้นานเท่าไหร่
อายุไขเฉลี่ยของควายจะอยู่ที่ 35-40 ปีครับ
แล้วเรามีอาหารกระตุ้นน้ำนมไหมคะ
อาหารกระตุ้นน้ำนมก็จะเป็นหญ้ากับฟางทั่วไปครับ แต่ว่าเราจะเสริมอาหารข้นนิดหน่อย
อ๋อ
เพื่อที่จะเป็น
อืม
อาหารเสริมให้แม่เขาครับ ด้านข้างหลังนี้ก็คือโรงเรือนรีดนมนะครับ ก็จะเป็นสำหรับแม่พันธุ์ที่เอาไว้รีดนมนะครับครับ
แล้ววัวเอ้ยไม่ใช่สิควาย
ครับ
อายุเท่าไหร่ถึงพร้อมรีดคะ
ไม่ว่าวัวไม่ว่าควายทุกสัตว์นะครับ ที่รีดนมครับ ต้องมีลูกก่อนถึงจะรีดได้ครับ
อ่า อ๋อก็คือเหมือนมนุษย์นี่แหละที่เป็นแม่ต้องเป็นแม่ก่อนถึงจะมีนม
ใช่ครับ ขั้นตอนในการรีดนะครับ เช้ามาเนี่ยครับ ก่อนที่เราจะเริ่มรีดนะครับ เราจะอาบน้ำด้วยแชมพูครับ ให้แม่ควายของเราครับ
แชมพู
ใช่ครับ เราจะทำความสะอาดเขาจนเขาไม่มีคราบสกปรก
อ่า
แล้วเราถึงจะนำเขาเข้ามาในเครื่องรีดครับ โดยปกติเริ่มรีดกันที่7 โมงเช้าครับ
7 โมงเช้าควายกี่ปีเขาถึงจะมีลูกได้
ขั้นต่ำ2 ปีขึ้นไปครับ
2 ปีขึ้นไปถึงจะผสมให้มีลูกได้แล้วปกติเนี่ยตูไม่ค่อยเห็น product สมมุติเราไปเดินห้างไปเดินอะไรอย่างเงี้ยเนอะไม่เคยเห็นที่เขาเขียน product เลยว่าอันนี้มาจากนมควาย
ก็ยังแทบจะไม่มีคนทำเลยครับในประเทศไทย
อ๋อ
แล้วก็ของเราสายพันธุ์ควายที่เราเลือกก็เป็นสายพันธุ์ควายไทยแท้ที่เป็นจุดกำเนิดที่บ้านเรานี่แหละครับ หลังจากที่เรานำแม่ควายเข้ามาในซองแล้วใช่ไหมครับ หลังจากการอาบน้ำเราก็จะทำการมัดขาครับ เพื่อที่จะไม่ให้เขาดิ้นครับ แล้วก็เตะเครื่องรีดนมครับ
แล้วควายหนึ่งตัวได้นมเท่าไหร่
ถ้าเฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่1-3 กิโลครับ
เท่ากับวัวไหมคะ
น้อยกว่าครับ
น้อยกว่าวัวแสดงว่าราคาจะแพงกว่าวัวไหมคะ
ใช่ครับ แพงกว่าครับ ก็ถ้าเป็นของวัวใช่ไหมครับ ของวัวเนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละ20กว่าบาทครับ
อืม
แต่ว่านมควายไทยของเราเราขายอยู่ที่กิโลละ300 บาทครับ
โอ้ my god แล้วกลุ่มลูกค้าเราเป็นใครอะคะ
ก็จะเป็นลูกค้าที่แพ้นมวัวครับ เด็กๆที่แพ้นมวัว แล้วก็ลูกค้าทั่วไปเลยครับที่รักสุขภาพ
วันหนึ่งพี่โทนี่รีดนมควายกี่ตัว
แต่ละวันปริมาณจะไม่เท่ากันครับ เพราะเราทำแล้วแต่ออเดอร์ครับ รีดตามออเดอร์
น้ำนมของแม่โอ้ ได้ภาพนี่ไง ไม่เป็นไร เจ็บนะอะถ้าเรา <laughs> อ่ะมีควายแล้วควายอ่ะก็มีลูกแล้วเราเอานมเขามารีดแล้วลูกควายกินอะไรอะคะ
ครับ เราไม่ได้แยกแม่แยกลูกครับ เราขอแบ่งเขา หนึ่งรอบครับหมายความว่า
อ๋อ
ช่วงเช้าเนี่ยครับตอนช่วงเช้าเนี่ยเราเอาเขามารีดนมแต่ในระหว่างวันนะครับพอเรารีดเสร็จรอบต่อๆไปที่แม่เขาจะผลิตน้ำนมอะครับเราก็ให้ลูกเขากินไปเลย
อ๋อ
จนถึง2 ทุ่มครับ2 ทุ่มเราก็มากักลูกเขาเข้าคอกกักครับเพื่อที่จะให้แม่เขาผลิตน้ำนมให้เราในวันต่อไป
อ่า โอเค แล้วนมควายมีประโยชน์อะไรบ้างคะ
นมควายก็ชื่ออาจจะดูแย่นะครับแต่ว่ามีโปรตีนแคลเซียมให้พลังงานมากกว่าทั้งนมวัวแล้วก็นมแพะครับไม่มีแลคโตสครับ
อ๋อ นมควายไม่มีแลคโตส lactose free แปลว่า
ครับ
สำหรับบางคนน่ะเขาจะย่อยแลคโตสไม่ได้พอย่อยแลคโตสไม่ได้ก็จะเกิดท้องอืดมีลมในท้อง
ครับอันนี้จะเป็นขั้นตอนการเช็คน้ำนมครับก่อนเข้าเครื่องรีดเพราะว่าอย่างบางครั้งถ้าเราไม่บีบน้ำนมก่อนเนี่ยเราใส่เครื่องไปเลยบางครั้งแม่ควายตัวนั้นอาจจะน้ำนมอักเสบหรือว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องด้านคุณภาพน้ำนมครับเราต้องทำการเช็คก่อน
ทำไงอ่ะไม่ยากอ่ะอันนี้ไม่ใช่ไม่ตั้งใจนะคือตั้งใจนะ แล้วก็ อ่า เส้นเล็กมาก รีดกี่ชั่วโมงคะ
ประมาณ25-30 นาทีครับ
เพื่อจะได้น้ำนมประมาณ
ก็จะได้อยู่ที่ประมาณแต่ละตัวจะไม่เท่ากันครับแต่ถ้าเฉลี่ยจะอยู่ที่1-3
อ๋อ
กิโลครับ
ถังเมื่อกี้ที่ดูด
ครับผม
นมก็กลายมาอยู่ในนี้
ครับผมหลังจากที่เราเสร็จขบวนการการใส่เครื่องรีดเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็จะนำน้ำนมเนี่ยมาตวงครับหาว่าแม่ควายตัวนี้ได้น้ำนมปริมาณเท่าไหร่ครับพอได้เท่าไหร่เสร็จแล้วเราก็จะเทในถังรวมนมตัวนี้ครับใช่ครับ
แล้วใส่น้ำแข็งเพื่ออะไรคะ
เพื่อที่ไม่ให้อุณหภูมิแบคทีเรียมันกระจายตัว
หลังจากนั้นก็ถึงขั้นตอนแปรรูปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เราทำอะไรแบบไหนบ้าง
ก็พอเราได้น้ำนมเสร็จจากขบวนการในโรงรีดแล้วเราก็จะนำขึ้นไปโรงแปรรูปครับ
โรงแปรรูปงั้นแสดงว่าเดี๋ยวเราจะถือถังนี้
ใช่ครับผม
ขึ้นไปที่โรงแปรรูปกันโอเค
ครับผม
แล้วก็มาถึงขั้นตอนนี้แล้วค่ะขั้นตอนสำคัญก็คือการพาสเจอไรส์ปกติมีเครื่องไหมคะ
ปกติก็จะมีครับแต่ว่ารอบเช้าเนี่ยเราใช้เป็นในแท้งใหญ่ไปแล้วคือปริมาณน้ำนมเยอะๆเนี่ยรอบแรกก็คือเราใช้เป็นกระบวนการแท้งครับแล้วก็อันนี้คือน้ำนมมันเหลือไม่เยอะเราก็เลยไม่อยากใส่แท้งเพราะมันทำความสะอาดยากก็เลยมาเป็น
อ๋อ
homemade ครับพาสเจอไรซ์ด้วยมือ
แล้วอุณหภูมิที่ตัวเองต้องการในการพาสเจอไรส์อยู่ที่เท่าไหร่คะ
ของผมใช้อยู่ที่80องศาครับ
พอถึง 80 องศาปุ๊บต้องรออีกนิดนึงนะคะและหลังจากนั้นถึงจะต้องช็อกเย็นด้วยถูกไหม
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าหลังจากพาสเจอไรส์แล้วเนี่ยไปบรรจุขวดยังไง80 องศาไม่สูงจนเกินไปทำให้รสชาติเนี่ยแล้วกลิ่นของนมเนี่ยยังดีอยู่และที่สำคัญนะคะเนื้อเขาจะเนียนและถ้าเราต้มนมนะคะให้อุณหภูมิสูงกว่า 80 เนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ดีเพราะว่าอาจจะสูญเสียวิตามินที่ไวต่อความร้อนอย่างพวกกลุ่มวิตามิน B ค่ะดังนั้นเนี่ยที่นี่เราควบคุมทางรสชาติแล้วก็ คุณภาพด้วยนะคะ จากนั้นไปไหนต่อคะ
จากนั้นก็น็อกน้ำเย็นได้เลยครับ
หยอกน้ำเย็นได้เลย
พอเราน็อกอันนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะมาน็อกอันนี้ต่ออีกทีหนึ่งเพื่อที่จะ make sure อีกทีหนึ่งครับว่าอุณหภูมิโอเคแล้ว
อ๋อโอเค
พอหลังจากเราน็อกเสร็จแล้วเราก็จะทำการเช็ดขวดทำความสะอาดครับแล้วก็ทำการซีลปิดปากขวดครับแล้วก็เอาเข้าเก็บไว้ในตู้เย็นครับ
อ๋อ นอกจากนมแล้วนะคะเราจะขอแอบดู product อื่นๆคร่าวๆว่ามีอะไรบ้างค่ะ
ก็จะมีตัวนี้จะเป็นเกาด้าชีสครับตัวนี้จะต้องใช้ระยะเวลาในการบ่ม2 ปีนะครับอันนี้เพิ่งทำไปเองครับจะได้ทานอีกทีก็ปี70ครับ
โอ้โห
ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก่อนเนี่ยคือผมอยากให้มาลองมาชิมก่อนก็ได้ถ้าคุณโอเคในรสชาติแล้วคุณสามารถสั่ง pre-order เราได้ครับเพราะว่าเราจะไม่มีการว่าคุณมาแล้วจะมาขอซื้อไม่ได้ครับต้องมีการ
ตุ้ม
pre-order อย่างเดียวครับ
ต้อง pre-order 2 ปีล่วงหน้าเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ my god ลูกโตแล้วลูกเดินได้แล้วอ่ะก็คือได้กินชีสนอกจากชีสแล้วคุณผู้ชมมันมีอีกเยอะมากมีอะไรบ้างคะ
ครับผม ก็อย่างตอนนี้ที่เรากำลังพัฒนาเลยนะครับจะมีเนื้อแดดเดียวครับมีเนื้อแผ่นสมุนไพรครับแล้วก็ตอนนี้ที่กำลังพัฒนาอยู่เลยครับก็จะเป็นซอสเซจแล้วก็จะเป็นเนื้อสเต็กที่ตัดแต่งมาแล้วนะครับ
อ่า แล้วแอบเห็นอันนี้เป็น product ที่แปลกมากมันรวมอยู่ในนี้ได้ไงคะนี่คืออะไรเอ่ย
ตัวนี้ก็จะเป็นรกควายครับตัวนี้จะช่วยในเรื่องการปรับฮอร์โมนเพศหญิงครับหมายความว่าผู้หญิงคนไหนที่ประจำเดือนมาไม่ค่อยปกติหรือว่าเป็นประจำเดือนแล้วปวดท้องครับถ้าทานตัวนี้ไปจะไปช่วยเรื่องปรับฮอร์โมนเพศหญิง
เพราะว่ามีฮอร์โมนเอสโตรเจนอยู่ในนี้
ใช่ครับแล้วก็เพิ่มความเยาว์วัยครับ
เห็นวิธีการพาสเจอไรส์นมแล้วแพ็คนมลงขวดแล้วก็มี product ที่แปรรูปมากมายค่ะเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูในครัวกันเลยค่ะไปเลย
ครับผม
ทีนี้เราจะมาดูกันค่ะว่านมควายเอามาทำเมนูอะไรได้บ้าง
ครับผมก็อย่างที่เราเห็นตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นมอสซาเรลล่าชีสนะครับ
อันนี้คือมอสซาเรลล่าชีสแปลว่าต้องยืด
ครับผม
เดี๋ยวเราไปทอดแล้วเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ายืดไหมวิธีง่ายๆนะคะเราก็จะเป็นแป้งไข่แล้วก็เกล็ดขนมปังนะคะเดี๋ยวเราจะชุบก่อนหลังจากนั้นเราจะเอาไปทอดกันค่ะ ขั้นตอนถัดไปคือการลงทอดค่ะ ตุ่มลองตะแกรงเล็กน้อยนะคะเพื่อไม่ให้ชีสเนี่ยตกลงไปก้นกระทะมากจนเกินไปไฟกลางๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะชีสมอสซาเรลล่าจากนมควายทอดนอกจากเมนูมอสซาเรลล่า stick ชีสทอดแบบนี้นะคะเรามีเมนูอะไรอีกคะ
ครับผม ก็จะมีสเต็กเนื้อควายครับ มีกะเพราเนื้อควายตุ๋นครับ แล้วก็มีพิซซ่า แล้วก็ใส่ชีสจากมอสซาเรลล่าของเราเอง
พิซซ่าด้วยเดี๋ยวเราไปชิมทั้งหมดที่พี่คนนี้บอกกันค่ะ
ครับผม
โอ้วันนี้เยอะมากเมนูเยอะมาก
ครับอย่างแรกเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกะเพราเนื้อควายตุ๋นนะครับ
อืม เฮ้ยแต่มันมีกลิ่นเนื้อควายนะ เรามาชิมกันอันนี้เป็น
ครับผมตัวนี้จะเป็นสเต็กเนื้อควายตุ๋นครับ
ส่วนไหนคะที่เป็นเนื้อควาย
ตัวนี้ก็จะเป็นสันในครับในตัวของเนื้อควายครับเขาจะเป็นเนื้อลีนแล้วก็เส้นใยของเขามันจะเป็นเส้นใยที่ใหญ่ครับเส้นใหญ่มันจะไม่ละเอียดเหมือนเนื้อวัวครับต่อไปก็จะเป็นพิซซ่าครับที่มัน
อืม
special ก็คือเราใช้ชีสจากที่เราทำเองในฟาร์มครับทั้งเกาด้าชีสแล้วก็มอสซาเรลล่าชีส
อืม อืมชื่อได้อร่อยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวชิม เมื่อกี้ที่ตุ้มทำนะคะก็คือชีสติ๊กนะคะ
ตัวนี้ก็เด็กๆจะชอบมากเลยครับ
ถ้ามีคนสนใจอยากมาที่สอนสิริฟาร์มเขาจะเจออะไรบ้างคะ
ครับผม ครับก็ถ้าเข้ามาใช่ไหมครับเราก็จะมีคาเฟ่คอยรองรับนะครับก็จะมีอาหารอร่อยๆนะครับจากผลิตภัณฑ์ในฟาร์มของเรานะครับแล้วก็อาหารประจำถิ่นแม่น้ำบางปะกงภาคตะวันออกบ้านเรานะครับ
อืม ถามพี่โทนี่ดีกว่าค่ะว่ามีความคิดเห็นกับควายไทยยังไงคะในอนาคตว่าเขาจะไปได้ไกลขนาดไหน
ผมคิดว่าในส่วนที่ผมทำตรงเนี้ยมันดูเหมือนว่าอาจจะมาในกลางน้ำหรือว่าอะไรแล้วแต่สำหรับผมเนี่ยมันแค่เป็นจุดเริ่มต้นครับเพราะว่าคนในประเทศตอนนี้คือผมเพิ่งแค่เป็นผู้เริ่มต้นแต่ทุกคนยังไม่ได้เริ่มไปด้วยกันเลยถ้าทุกคนเริ่มหรือว่าช่วยไปด้วยกันครับการพัฒนา
อืม
product หรือการต่อยอดหรือเกษตรกรของเราก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
นมควายไทยนะคะเป็นอีกหนึ่งวัตถุดิบที่น่าสนใจแล้วน่าสนับสนุนมากๆค่ะพวกเรานะคะสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนได้นะคะเพียงแค่มาที่สอนสิริฟาร์มนะคะมาดูมาชิมนะคะแล้วก็มาขอความรู้จากพี่โทนี่ได้ค่ะสำหรับครั้งหน้านะคะตุ้มจะพาไปรู้จักวัตถุดิบไทยที่ไหนและอะไรนะคะติดตามกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะตุ้มกับพี่โทนี่จะจัดการอาหารด้านหน้านี้ให้หมดเลยค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย